สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MINDAR NAMEK กันนะคะ วันนี้เอริก้าก็จะมาสอนวิธีหา skill ความสูง ของตัวละครหรือว่าอวตารใน อิม กันนะคะ ก็จะมี skill ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคนต้องมีให้ครบกันหมดทุกคนกันเลยนะคะ <laughs> และสำหรับผู้หญิงจะต้องมี skill ความสูงระดับเท่าไหร่บ้างที่ทุกคนเขาใช้กัน ก็จะมี ร้อยสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ที่ทุกคน เอ่ย เอ่อสำหรับผู้หญิงนะคะก็คือ มันก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆของเราจะใช้ skill แบบไหนในการถ่ายรูปกันนะคะ หรือว่าเวลาเราเข้าห้องไปเพื่อนใส่ skill แบบไหนเราก็จะปรับตามระดับเพื่อนได้เลยค่ะ และสำหรับผู้ชายก็คือไลท์เอ้ย <laughs> และสำหรับผู้ชายก็ใช้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ถึงจะเหมาะสมกับสมส่วนไม่เหี่ยวน้ำน้ำน้ำปิ้วโอเคเอาใหม่สำหรับผู้ชายนะคะก็จะใช้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมาะที่สุดเรื่อง skill ในวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะ